สวัสดีค่ะ อ่าร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์นะจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์ร้านเฮากับบ่หยุดนะคะ เปิดบริการพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรคือเก่ามื้อนี้ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์ของเฮามีอุปกรณ์ต่อพ่วงแบรนด์นาซามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ได้รับชมกันค่ะ สินค้าที่เฮานำเสนอมื้อนี้คืออ่าผานพรวนหกคูณยี่สิบสองนะคะใส่ได้กับ สามสิบ แรงหอด สี่สิบห้า แรงพี่น้องคะรูปทรงสวยงาม สีสันสดใสค่ะอ่าชื่อนี้ใช้ดีนะคะ ชื่อนี้ใครๆก็รู้จักใช้แล้วคุณจะหลงรักนะคะอ่าต่อไปเป็นหาคูณยี่สิบสองค่ะพี่น้องคะเราไปชมสินค้าเลยค่ะ ค่ะด้านนี้เป็นสินค้าอ่า ห้าคูณยี่สิบสองใส่ได้กับอ่าสามสิบแรงถึงสี่สิบห้าแรงคือกันนะคะอ่ารูปทรงเดียวกันค่ะพี่น้องคะอ่ากับด้านนี้ที่เป็นหกคูณยี่สิบสองส่วนด้านนี้ห้าคูณยี่สิบสองมักตัวใดค่ะ รักตัวไหนชอบตัวไหนตามหามองหาแบบใดนะคะทักเข้ามาได้ค่ะ ที่ Facebook ของพิมพ์ศาพาพานสำราญนะคะ แล้วก็อ่าทีมแอดมินของเฮาที่มาจากร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์มีกันหลายหน้าหลายตานะคะไปคุยกับแอดมินคนใดกับคุยได้ค่ะแต่จบที่หน้าร้านของพิมพ์ศาแทรคเตอร์คือเก่าอ่าสนใจผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คืออุปกรณ์ของผานขุดมันนาซาพี่น้องคะมาชมกัน ผานขุดมัน อ่านาซาโค้งสวยนะคะพี่น้องคะโค้งสวยอ่าบึกบึนรูปทรงสวยงาม อ่าส่วนหัวมันได้บ่ทำลายหัวมันนะคะ ส่วนเลิกค่ะพี่น้องขาลงได้เลิกใส่ได้กับรถยี่สิบแปดแรงหอดหาที่เอ็ดแรงราคาตัวนี้อยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์มีบริการส่งถึงที่นะคะ สนใจโทรมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สองโอ้ย ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด พิมพ์ศาแทรคเตอร์ค่ะ เจใหญ่ของเฮาอ่าคือคุณพิมพ์ศาแทรคเตอร์นะคะ พิมพ์ศาแทรคเตอร์มีผู้บริหารสองท่านนะคะ คืออ่าพิมคุณพิมพ์ศาหลักกะช่างหนุ่ยนะคะ หรือ Facebook ที่คุณดิชกลหรืออ่าสุริยันบูรณกิตินะคะ เป็นผู้ผลักดันร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์ของเฮาเป็นผู้นำหาผลิตภัณฑ์สวยงาม มีความมั่นคงแข็งแรงมาไว้บริการพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรของเฮาอ่ามื้ออื่นเฮาจะมารีวิวสินค้าอ่าแบรนด์นาซาอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือโรตารี่ หนึ่งจุดแปดห้า ราคา ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทแล้วก็อ่าใส่ได้กับรถ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรง พรุ่งนี้มาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย